เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทั้งประเทศจริงๆค่ะ จากฟอร์มการเล่นและความทุ่มเทของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เป็นที่ประจักษ์แล้วแก่สายตาคนดู สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ต่ายจะพาแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่านมาติดตามอีกหนึ่งข่าวสารนะคะ ที่เป็นความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทั้งประเทศจริงๆค่ะ เนื่องจากว่าในตอนนี้นะคะ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยกลายเป็นที่ต้องการมากๆเลยค่ะ เกิดเป็นกระแส fever ในทุกๆการแข่งขันนะคะ และทำไมต่ายถึงบอกว่านักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยถึงเป็นที่ต้องการก็เพราะว่าลีกในเอเชียหลายๆลีกเนี่ยดึงตัวนักกีฬาของทีมชาติไทยเนี่ยไปร่วมลีกด้วยไปร่วมการแข่งขันด้วยนั่นเองค่ะ เพราะเขาเห็นแล้วนะคะจากความสามารถของนักตบทีมชาติไทย เห็นจากฝีมือ เห็นจากทักษะการเล่น เห็นจากความมีวินัย แล้วก็ยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่ต่างชาตินั้นให้การยอมรับนักตบทีมชาติไทยค่ะ อย่างเช่นทัศนคติที่แสดงออกในยามที่พวกเธอลงสนามแข่งค่ะ แล้วก็เรื่องของความเป็นนักสู้ของพวกเธอค่ะ ได้เป็นที่ประจักษ์แล้วนะคะ แม้ว่าคะแนนจะตามหรืออาจจะฟอร์มการเล่นสู้คู่แข่งขันไม่ได้ พวกเธอก็สู้ไม่ถอยนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์สำหรับนักตบวอลเลย์บอลทีมชาติไทยเลยนั่นก็คือเรื่องของกระแสนั่นเองค่ะ ไม่ว่าเธอจะไปอยู่สนามไหน ไม่ว่าเธอจะลงแข่งรายการอะไร มักจะมีกระแสตอบรับดีเลยทีเดียวค่ะ เพราะอะไรนะล่ะคะ ก็เพราะว่านักตบทีมชาติไทยนั้นมีเสน่ห์มากๆนะคะ ทั้งรอยยิ้ม ทั้งกิริยามารยาท ทั้งเรื่องของความซุกซนน่ารักน่ารักของนักกีฬาทีมชาติไทยค่ะ ซึ่งตรงนี้เป็นเสน่ห์ที่มีติดตัวพวกเธอซึ่งนักกีฬาทีมชาติอื่นๆก็ไม่ได้มีเหมือนชาวไทยนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเครดิตของนักกีฬาทีมชาติไทยเรานะคะ ที่สร้างเสน่ห์สร้างรอยยิ้มจนกลายเป็นกระแสตอบรับในทุกๆการแข่งขันจริงๆค่ะ วันนี้ต่ายจะพามาดูรายชื่อนักวอลเลย์บอลหญิงนะคะ กว่า สิบสี่ คนค่ะ ที่ได้ไปร่วมแข่งขันต่างประเทศนะคะ ในลีกต่างๆนะ เริ่มต้นกันที่ลีกของเกาหลีใต้ค่ะ ซึ่งลีกเกาหลีใต้เนี่ยสื่อเกาหลีใต้เขาก็มีการลงข่าวเลยนะคะว่าในตอนนี้นะทางเกาหลีใต้เนี่ยกำลังกลายเป็นวอลเลย์บอลลีกอาชีพที่พร้อมทุ่มเงินมหาศาลในการจ้างนักกีฬาทั้งในและนอกประเทศเข้ามาร่วมการแข่งขันค่ะและการที่เขามาดึงนักกีฬาชาวไทยไปร่วมเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นนักตบของเกาหลีใต้ค่ะให้มีความพยายามมากขึ้นเพราะว่าฟอร์มการเล่นของเกาหลีใต้ในขณะนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะตกต่ำเลยนะ ต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าฟอร์มการเล่นของเวียดนามเนี่ยขึ้นแซงเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าลีกเกาหลีใต้เนี่ยดึงใครไปบ้างนะคะ คนที่หนึ่งค่ะ แน่นอนว่าเป็นพรพรรณเกิดปราดค่ะ มือเซตติดอันดับโลกของเรานั่นเองนะคะ สำหรับคนที่สองค่ะก็คือโมเมธนชาสุขสดนะคะ ปีนี้เนี่ย คือเขามาเล่นที่เกาหลีนะ ธนชานะ แต่ปีที่แล้วเนี่ยเล่นให้กับลีกญี่ปุ่นค่ะ ก็มีการย้ายประเทศกันเกิดขึ้นนะคะ และคนที่สามค่ะ ก็คือน้องมดวิภาวีสีทองค่ะ ถือว่าปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเป็นปีแจ้งเกิดของมดวิภาวีเลยนะคะ ไม่ว่าจะไปเล่นในสนามไหนนะคะ เธอก็ทำผลงานได้ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ ลำดับต่อมาค่ะ เรามาดูที่ลีกญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ วีลีกของญี่ปุ่นก็มีหลายคนด้วยกันค่ะ คนแรกเลยนะคะ เพียวอัจฉราพรคงยศค่ะ คนที่สองนะคะ ก็เป็นแนนทัดดาวนึกแจ้งค่ะ คนที่สามเตยหัตถยาบำรุงสุขค่ะ คนที่สี่บีมพิมพิชยากกรำค่ะ คนที่ห้าไก่วิมลรัตน์นั่นเองค่ะ คนที่หกบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีค่ะ และการมาของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าเธอไปเล่นอยู่ในลีกดิวิชั่นสองของญี่ปุ่นค่ะ อันนี้ก็กลายเป็น Talk of the Town ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าฟอร์มของบุ๋มบิ๋มนั้นมันมาแรงจริงๆ กลายเป็น top form ในหลายรายการแต่ทำไมถึงได้ไปเล่นดิวิชั่นสองของญี่ปุ่นนะคะ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเขาทำสัญญากันมาก่อนแล้วนะ เพราะว่าลีกที่บุ๋มบิ๋มจะไปอยู่เนี่ยเขาตกอันดับมานั่นเองนะคะ ลำดับต่อมาเรามาดูที่ฝั่งเวียดนามกันบ้างค่ะ สำหรับทางเวียดนามเนี่ยก็จะมีน้องใบเตยนะคะ คนที่สองก็จะมีทิชายาบุญเลิศค่ะ คนที่สามก็จะมีออนอุมานะคะ คุณแม่อ่อนของเรานั่นเองค่ะ และสำหรับลีกอเมริกาทราบกันดีนะคะก็จะเป็นเจเจนุศราต้อมคำนั่นเองค่ะ ซึ่งการที่เจเจนุศราเนี่ยได้ไปเล่นที่ลีกอเมริกาตรงนี้เนี่ยได้รับคำชมจากเพื่อนที่ร่วมอยู่ในทีมด้วยนะคะ ได้รับคำชมจากนักบรรยายชาวต่างชาติ ได้รับคำชมจากคนดูชาวต่างชาติมากเลยนะเขามีการพูดถึงอุปนิสัยของเจเจนะคะ ในความร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสให้อภัยเพื่อนในทีมและก็ไม่กดดันคนในทีมค่ะ รวมไปถึงฟอร์มการจ่ายบอลค่ะ ที่ทำให้นักตบหัวเสา รวมไปถึงคนที่เล่นบอลเร็วเนี่ยได้แสดงฝีมืออย่างยอดเยี่ยมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ การที่นักกีฬาวอลเลย์บอลไปได้ไกลแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดการต่อยอดอีกมากมายเลยนะ ต่ายมองว่านี่เป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของนักกีฬาไทยเราค่ะ พวกเราในฐานะแฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขออวยพรให้กับความสำเร็จของนักกีฬาไทยทุกคนค่ะใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ต่ายด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ